พี่จะไปจัดการไอ้สุริยะ
เพคะ
ทำไมเจ้าถึงไม่ใช้พลังของเจ้าสุริยะกลัวใครเห็นงั้นเหรอ
จริงด้วย มันเอาแต่รับพลังและต่อสู้พื้นฐาน ยังไม่ทันใช้พลังที่มีเลยด้วยซ้ำเพราะอะไร
มันเรื่องของข้า
เฮ้ย สุดยอดศรีวิชัย แขนเจ้า